ตายละอยู่ไม่ได้แล้ว เจ้าของเขาจะเอาข้าวโพดไปขายแล้วถ้าเจอข้าอยู่ในนี้ข้าต้องตายแน่ๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เชอมีมาทักทายตอนเย็นนะคะนี่ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะกำลังจะระบายสีค่ะพี่เชอมี วันนี้พี่เชอมีไม่ค่อยสบายนะคะเพื่อนๆเมื่อเช้าไปหาหมอมานะ แต่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากแล้วค่ะพี่สาวจ๋าแม่ว่าถ้าอย่างนั้นเราระบายสีแล้วก็ฟังนิทานไปด้วยโอเคไหมคะ ไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่องแรกของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องอูฐกับเทพจูปิเตอร์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเจ้าอูฐตัวหนึ่งถูกสัตว์ต่างๆนั้นเยาะเย้ยว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอและไร้ประโยชน์
<laughs> นี่เจ้าอูฐดูข้าเป็นสิงโตเจ้าป่าดูสิข้ามีเขี้ยวมีเล็บอันแหลมคม <laughs> เจ้ามีมันข้าไหม
ใช่ใช่ใช่ดูข้านี่ข้าเป็นสุนัขจิ้งจอกข้าวิ่งได้เร็วมากเลยนะแถมหาเหยื่อเก่งด้วย <laughs> เสียงสัตว์ป่าต่างๆเยาะเย้ยเจ้าอูฐทำให้มันรู้สึกน้อยใจยิ่งนัก เจ้าอูฐจึงได้เดินทางไปหาเทพจูปิเตอร์ด้วยความทุกข์ใจแล้วจึงพูดขึ้นว่า
ท่านเทพจูปิเตอร์ทำไมท่านถึงลำเอียงยิ่งนัก ข้าน่ะไม่มีกรงเล็บที่แหลมคมหรือแม้แต่เสียงขู่คำรามที่น่าเกรงขามแต่สัตว์ตัวอื่นๆนั้นมีทั้งพละกำลังที่เข้มแข็งมีเขี้ยวเล็บอันแหลมคมไว้ป้องกันตัวข้าน่ะอยากมีอย่างเขาบ้างนะท่านช่วยมอบอาวุธและความเก่งกาจให้กับข้าด้วยเถิด
เมื่อเทพจูปิเตอร์ได้ยินอูฐพูดเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจยิ่งนักจึงได้ตอบเจ้าอูฐไปว่า
นี่เจ้าอูฐข้าสร้างให้เจ้าน่ะเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในทะเลทรายนะแต่เจ้าน่ะกลับมองไม่เห็นคุณค่าของมันเฮ้อ
เจ้าอูฐได้ยินดังนั้นก็ยังยืนยันคำเดิมว่าต้องการที่จะมีพละกำลังและอาวุธที่ร้ายกาจ
ไม่ไม่ท่านเทพจูปิเตอร์ได้โปรดข้าอยากจะแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนสัตว์ตัวอื่นๆเขาได้โปรด
เมื่อเทพจูปิเตอร์ได้ยินดังนั้นจึงกล่าวตอบเจ้าอูฐไปว่า
เฮ้ยถ้านั่นนะมันคือความปรารถนาของเจ้าข้าก็จะเสกให้หูของเจ้าน่ะเล็กลงเพื่อที่เจ้าจะไม่ต้องมาฟังเสียงดูถูกอันไร้สาระของสัตว์ตัวอื่นอีกต่อไป
เมื่อเทพจูปิเตอร์ได้กล่าวจบก็ได้เสกให้หูของเจ้าอูฐนั้นเล็กลงทันที
โอมหูของเจ้าอูฐจงเล็กลง
ปิ้ง
อ๋อไม่นะท่านเทพจูปิเตอร์
เสียงของเจ้าอูฐได้ร้องทัดทานแต่ไม่ทันเสียแล้วและมันก็ได้หูที่เล็กลงเพื่อที่ว่าจะไม่ได้ยินเสียงดูถูกอันไร้สาระของสัตว์อื่นๆอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องกระต่ายกับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเจ้ากระต่ายผอมโซตัวหนึ่งมันกำลังเดินหาอาหารอย่างหิวโหย
โอ้ยหิวจังเลยข้าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนะเอ้ยไม่มีแรงแม้แต่จะเดินอยู่แล้ว
เจ้ากระต่ายได้ตัดพ้อให้กับชีวิตของมันและทันใดนั้นเองมันก็เดินโซซัดโซเซมาเรื่อยๆจนได้พบกับยุ้งของชาวไร่
โอ้โห นี่มันยุ้งของชาวไร่นี่ ในนี้จะต้องมีขุมทรัพย์อาหารของข้าอยู่แน่ๆเลยว่าแต่ว่ามันเข้าทางไหนล่ะโอ้นี่ไงเจอแล้วเป็นรูที่ใหญ่พอที่ข้าสามารถจะลอดเข้าไปในยุ้งได้พอดีเลยนะ
ว่าแล้วเจ้ากระต่ายก็ไม่รอช้าเมื่อมันได้มุดเข้าไปด้านในก็พบว่ามีกองข้าวโพดกองใหญ่โตมโหฬารอยู่เต็มยุ้งมันจึงได้เอ่ยกับตนเองว่า
โอ้โหว่าแล้วเชียวข้าว่าแล้วว่าข้างในนี้จะต้องมีขุมทรัพย์อาหารที่พระเจ้าชี้นำทางให้แก่ข้า
จากนั้นเจ้ากระต่ายก็ได้กินข้าวโพดอย่างอร็ดอร่อย เวลาผ่านไปหลายวันก็ทำให้ร่างกายของมันนั้นเริ่มอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
โอ้ยในนี้น่ะมีอาหารที่วิเศษอยู่เต็มไปหมดเลยนะข้าน่ะไม่ต้องเดินไปหาที่ไหนให้มันอดอยากเหนื่อยล้าอ่อนแรงอีกแล้ว
เจ้ากระต่ายได้พูดกับตนเองถึงความโชคดีของมันแต่วันหนึ่งมันก็ได้ยินเสียงคนคุยกันด้านนอกถึงเรื่องที่ชาวไร่จะนำข้าวโพดในยุ้งไปขาย
โอ้นี่มันก็ได้เวลาที่ข้าจะนำผลผลิตข้าวโพดในยุ้งนี้ไปขายแล้วนะ <laughs> จะได้เงินกลับมาใช้เสียที
เสียงชาวไร่เอ่ยจากด้านนอกทำให้เจ้ากระต่ายนั้นตกใจเป็นอย่างมากมันจึงลนลานหาทางออกแต่หาไม่เจอสักที
โอ้แล้วข้าจะออกทางไหนล่ะนี่โอ้ยตายละอยู่ไม่ได้แล้วเจ้าของเขาจะเอาข้าวโพดไปขายแล้วถ้าเจอข้าอยู่ในนี้ข้าต้องตายแน่ๆ
เจ้ากระต่ายได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับรุกลี้รุกรนหาทางออกแต่แล้วเจ้ากระต่ายก็พบแค่เพียงรูเล็กๆรูหนึ่งเท่านั้น
เอ๊รูที่ข้าเข้ามานะมันรูไหนนี่เฮ้ยทำไมมีแต่รูเล็กๆเท่านั้นข้าออกไม่ได้เอ๊มันอยู่ไหนกันนะรูที่ข้าเข้ามาน่ะข้าจะได้ออกกลับทางเดิม
เจ้ากระต่ายได้เอ่ยขึ้นแต่ในขณะนั้นเองก็มีหนูน้อยตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในยุ้งข้าวโพดก่อนเจ้ากระต่ายและได้เฝ้าดูเหตุการณ์มาโดยตลอดมันจึงได้หัวเราะขึ้นมาและพูดกับเจ้ากระต่ายว่า
<laughs> เจ้ากระต่ายเอ้ยรูเล็กๆที่เจ้าเห็นน่ะมันก็เป็นช่องทางเดียวกับที่เจ้าลอดเข้ามานั่นแหละเจ้าคงต้องรอให้เจ้าผอมเท่าเดิมถึงจะออกไปได้นะแต่กว่าเจ้าจะผอมน่ะเจ้าก็คงถูกชาวไร่จับกินเป็นอาหารไปก่อนเสียแล้วแน่
เมื่อเจ้ากระต่ายได้ยินเช่นนั้นก็รู้แล้วว่าตนนั้นหมดหนทางหนี เมื่อไม่มีหนทางให้ออกไปสุดท้ายเจ้ากระต่ายก็ต้องรอความตายอยู่ในยุ้งข้าวโพดของชาวไร่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภและความหลงมักนำไปสู่หนทางแห่งหายนะ ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องเด็กชายกับหวี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีลูกชายที่น่ารักและวันนี้เองก็เป็นวันเกิดของลูกชายผู้เป็นแม่ก็ได้ซื้อหวีให้เป็นของขวัญวันเกิด มาจ้ะลูกชายของแม่ วันนี้เป็นวันเกิดเจ้าแม่ก็มีของขวัญมอบให้กับเจ้าหนึ่งชิ้น อ่ะรับไปนะหวีชิ้นนี้ขอให้เจ้าพกติดตัวเอาไว้เวลาผมเผาเจ้ายุ่งเหยิงก็หยิบขึ้นมาหวีให้เรียบร้อยใครพบใครเห็นเจ้าก็จะได้รักใครเอ็นดูทนุถนอมเจ้ารู้ไหม ผู้เป็นแม่ได้เอ่ยกับลูกชายพร้อมกับมอบหวีให้ ขอบคุณจ้าแม่จ๋าข้าน่าจะทนุถนอมหวีเล่มนี้ให้มากๆเลยนะและจะไม่ยอมให้มันอยู่ห่างกายข้าเลย เด็กชายได้กล่าวขอบคุณผู้เป็นแม่ เมื่อได้รับของขวัญมาจากแม่เด็กชายคนนี้ก็รักหวีเล่มนี้มากคิดว่าเป็นหวีมหัศจรรย์เพราะทุกครั้งที่เขาหวีผมหวีไม่เคยดึงผมของเขาให้หลุดเลยแม้แต่เส้นเดียว โอ้โหหวีที่แม่ข้าให้มานี่มันช่างมหัศจรรย์ยิ่งนักนะ ดูสิมันไม่เคยดึงผมของข้าเลยแม้แต่เส้นเดียวก็ไม่มี <laughs> เด็กชายได้กล่าวพร้อมกับความภูมิใจในหวีเล่มนี้และวันหนึ่งเด็กชายก็ได้ออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้านแต่ทันใดนั้นเองก็ได้เกิดพายุฝนตกอย่างหนัก และแล้วเด็กชายก็ได้ลืมหวีไว้ที่บ้านลมพายุได้พัดผมของเขาจนยุ่งเหยิงพันกัน โอ้หวีของข้าข้าลืมหวีไว้ที่บ้านหรือนี่โอ้ยไม่ได้แล้วผมของข้าน่ะยุ่งเหยิงพันกันหมดแล้วต้องรีบกลับบ้านซะแล้วและเมื่อลมพายุได้สงบลงเด็กชายก็ได้กลับถึงบ้าน เมื่อถึงบ้านเรียบร้อยเขาก็ได้ตรงเข้าไปหยิบหวีอันเดิมขึ้นมาหวีผมทันที แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งทั้งๆที่เขาใช้หวีอันเดิมหวีผมแต่หวีกลับทำให้ผมของเขาหลุดร่วงออกมาหลายเส้นเมื่อเป็นเช่นนี้เด็กชายจึงโมโหและกล่าวออกไปว่าเจ้าหวีเจ้าหวีใจร้ายทำไมจึงแกล้งข้าแบบนี้ล่ะฮะผมของข้าน่ะหลุดร่วงหมดแล้วเห็นไหม เมื่อหวีได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับเด็กชายมาว่า เจ้าเด็กน้อยข้าก็ทำหน้าที่ของข้าเช่นเดิมผิดที่เจ้าต่างหากล่ะที่ปล่อยให้ผมน่ะเปียกโชกและพันกันจนยุ่งเหยิงไม่มีหวีอันใดในโลกนี้จะช่วยเจ้าได้หรอกนะ เมื่อหวีตอบกลับมาเช่นนี้ยิ่งทำให้เด็กชายนั้นโมโหจึงได้หวีผมอย่างแรงจนหวีได้หักลง ปัก โอ้หวีของข้าหักลงเสียแล้วไม่นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่ไม่อาจแก้ไขได้ด้วยวิธีเดิมเสมอไป
สาวจ๋าไหนเอ่ย โอ้โหนี่ดูที่พี่สาวระบายไว้นะคะฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แม่จะมีนิทานมาฝากแบบนี้อีกนะรับรองสนุกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พี่สาวจ๋าบ๊ายบายลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ